สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มานำเสนอรูปหล่อขนาดห้อยคอนะครับของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ รุ่นนี้ก็จะเรียกว่ารุ่นกต1นะครับผม ออกที่จังหวัดตรังนะครับผม นี่ปี 2517 นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับรมดำนะครับผม นี่ จำนวนสร้างนะครับเห็นว่าสร้าง ในส่วนของรูปหล่อนี้สร้างหลักร้อยออกประมาณ500องค์เท่านั้นนะครับ นี่จากข้อมูลที่ผมได้ศึกษามานะครับ เดี๋ยวจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงเป็นใบหน้าลักษณะนี้นะครับ ออกลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ เครื่องราชนะครับ เครื่องราช ของเสด็จพ่อนี่รุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่แต่ก็จะเห็น เป็นเครื่องราชนะครับ นี่ มือฝั่งนี้ก็จะไม่ได้ถือหมวกไว้นะครับ นี่ ส่วนเนื้อหานะครับก็ต้องมีความตึงนะครับ นี่องค์นี้ออกจากผิวหิ่งๆนิดนึงนะครับ ของผิวพรรณนะครับ นี่องค์นี้เป็นถือดาบนะครับ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเห็นรอยประกบนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นร่องรอยการประกบ นี่นะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่จะเห็นเป็นร่องรอยการประกบด้านข้างนะครับ นี่นะครับผม นี่ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะผิวพรรณต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม นี่ สำคัญที่โค้ดนะครับ เป็นตัวจบได้เลยนะครับ ในส่วนของโค้ดตัวต่อคำว่ากต1นะครับผม นี่กตกไก่นี่จะไม่มีหัวนะครับไม่มีหยักนะครับเป็นกลักษณะนี้แล้วก็ต่อเต่าแล้วก็ เลขหนึ่งนี่ส่วนมากจะติดเฉพาะหัวนะครับนี่ แต่ที่ติดเต็มก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าส่วนมากที่ผมเจอนี่ จะเห็นที่ม้วนๆตรงเลขหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ นี่รูปหล่อกต1นะครับ นี่ รูปหล่อกต1ปี17นะครับ จังหวัดตรังกตก็ย่อมาจากกันตังนะครับ วิธีการปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ก็ได้อาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ หลวงพ่อคงวัดบ้านสวนนะครับ อาจารย์บุญชูวัดมุมป้อมนะครับ หลวงพ่อหีดวัดบางหมาก จังหวัดชุมพรนะครับ หลวงพ่อแสงวัดเขาปูนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแสงวัดคลองน้ำเจ็ดนะครับ อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ เจ้าพิธีเหมือนเดิมนะครับ นี่ในส่วนของรูปหล่อนี่ก็จัดสร้างไว้น้อยมากนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ดีมากนะครับ นี่ออกแบบได้คลาสสิกดีนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ช่วงนี้ก็ลงมานิดนึงก็อยู่ที่หลักพันปลายๆนะครับ ถึงหมื่นต้นๆนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยงามและความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอกันให้ทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ